มันจะเซตย่อตอนที่นี่ไงนี่ไงมาเซตย่อละ
ดูได้อย่างเดียว
อุ้ยแล้วมันตามคุณบอสไงตามคนวิ่งก่อน
เฮ้ย แล้วทำไมมันถึงทำอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปแก้เสียง Discord แป๊บนึงค่ะ
แล้วทำไมมันถึงทำอย่างนั้นน่ะแล้วทำไมมันถึงตีอย่างนั้นน่ะ แล้วทำไมมันถึงตีโดนนะฮัลโหล มาเล่นบ้านมาเล่นรอบบ้านใหญ่ครับ
แต่เครื่องหมดกำหมดกำลังตาบอด
ใช่
แล้วผมออกตู้โชว์
ลากมาเล่นหอสมุด
อุ้ย แล้วมันเจอพัดได้ยังไงออกจากตู้
เฮ้ยแล้วมีคนเปไม้มีคนเปไม้เห็นเห็นมีคนเปไม้
ออกจากตู้มา
เขามาไล่ผมแล้วทุกคน เปลี่ยนเป้าหมาย
แล้วผมไปผมปั่นไฟ
แล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมายมาไล่ผมแทน เฮ้ยแล้วเขาฟันแบบไม่มีอีโก้ เฮ้ยแล้วเขาฟันไม่โดน แล้วเขาฟันอะไรไม่รู้แล้วฉีกแล้วจังหวะเนี้ย หายแล้วไม่อยู่ด้วยแล้ว แล้วพับเลย
อุ้ยมีตายแล้วตายจริง ฟ้ามันผ่าดีเมื่อกี้โอ้ระเบิดเลย
เฮ้ยแล้วหมอนี่มันฟันแบบไม่มีอีโก้เหมือนกัน รับพับแบบไม่มีอีโก้เหมือนกันไปแล้วจังหวะเนี้ย
หาเครื่องตึงๆครับคุณบอส
เฮ้ย เวอร์เกิน
แล้วเขาวิ่งลงมาทางนี้
แล้วเขาเจอกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปหนีหนีหนีไม่ใช่ดังย่อหนี
พรม ไป ตรงนี้
โอ้ตาม
หลบเลยจานหลบเลยหลบเลยหลบเลยฉีกออกฉีกออก
อยากด้วยเจเวล
อ้าวจานจานอยู่อย่างนั้นมันก็เซ็ตย่อจานดิ
เจเวลมาเล่นกับพี่
จานฉีกจานฉีกจานฉีก เล่นอยู่เล่นอยู่ยังเล่นเล่นอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มาดิคุณบอสเร็วเจเวล
เออมาช่วยผมทีฮัลโหลนี่เข้าไปที่หน้าก่อนหนึ่งที มาช่วยผมก่อนทุกคนแล้วเขาไม่เอาผมแล้ว
เอาอ่ะเขาทิ้งแบบว่าตึงเกิน
เขาทิ้งผมแล้วทุกคน ลาก่อน
หรือว่าจะได้เห็นตาแล้วค่ะ
ไม่ไม่เขาไม่ทิ้งเขาอ้อมมาดักผม แล้วพับเลย
อ๋อพี่ไม่ได้มาโอเคเจเวล พี่จะ stream
แล้วโดดดัง
สักชั่วโมงสี่สี่ทุ่มค่อยลง สี่ห้าทุ่มก็ได้
แล้วเขามาอยู่กับผม
อยู่อยู่กับคุณบอสอีกแล้ว
ไม่เอาเขาไม่เล่นแล้วเขาไม่เล่นแล้ว
อุ้ยแล้วมันอยู่กับพัทอยู่กับพัท
เขาไม่เอาแล้ว
นะเดี๋ยวเจเวลจะมา
ได้เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้คือไม่รู้เดี๋ยวไหนนะ
ประมาณสิบปีได้
จริงไปทีก็คือพี่แก่แล้วเจเวล
นี่ไงเข้าไปที่หน้าก่อนหนึ่งตู้
อ่ะแล้วอยู่กับคุณบอสอีกเลย
ใช่แล้วหมอนี่มันไล่แบบ มันไล่สุดอ่ะมันไล่สุด
กลัวคุณบอสห้าเครื่อง
ไม่เขาไม่เอาเขาหาไม่เจอ ผมพูดหลอกไปอย่างนั้นแหละ ให้มันดูตื่นเต้นเป็นคอนเทนต์ นี่เตะฟักทองไปอีกหนึ่งที แล้วผมกำลังวิ่งมาโถงกลาง พร้อมกับเจอมันอีกทีนึง
<laughs>
อืมหมอนี่
เราเจอกับหลายช่องมาก ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ
แล้วหมอนี่มันน่าจะเอาสุดแล้วแหละทางเงี้ย
เพื่อนหิวอ่ะเปล่า
ไม่เป็นไรฮะกำลังวิ่งกำลังวิ่งหาไม้ตรงไหนมีไม้ฮัลโหล
แล้วเพื่อนผมก็โลกอะไรก็ไม่รู้
โดดครับจังหวะเนี้ยโดด
ไปตรงนี้
อ๋อแล้วนี่มันลายเดิมครับทุกคน แล้วโดด แล้วฉีกเข้ามา อ่ะแล้วห้องนี้มีไม้ครับจังหวะเนี้ย
เอาวะห้าเครื่องแน่นอนจังหวะนี้
แล้วหมอนี่มันจ้องที่จะเซตย่อผมมาโหล นี่เข้าไปที่หน้าอีกแผ่นหนึ่ง ทุกคนปั่นเร็วกว่านี้ได้ไหมฮัลโหล
ปั่นปั่นแบบเม้มอะ
ขอแบบ เม้มเม้มทั้งตัวได้ไหม
ผมวันจากน้องจี้คนน่ารักโอ้มากับพี่จี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเม้มแบบเม้มทั้งตัวได้ไหมฮัลโหล
<laughs> อุ้ย
แล้วเขายืนมองหน้าคือยังไง อย่าเพิ่งเปิดประตูนะทุกคน
ครับ
เดี๋ยวแตะไว้เก้าเก้า
แต่ไว้เก้าเก้าใช่ แล้วไอ้หมอนี่มันยืนมองหน้า มันยืนมองหน้าทำไมก่อน เข้าไปที่หน้าอีกแผ่นหนึ่ง
คุณเกสแฟนนี่ชื่ออะไรอ่ะคือเราเจอกันบ่อยมากแต่เรายังไม่รู้จักชื่อ
เปิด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 
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลย ประตูอยู่ไหนทุกคน
อ่ะแล้วเปิดจริงแล้วประตูอยู่ที่ไหนวะ อ๋อนี่ไง
บานนี้ไม่เปิดครับทุกคน ฮัลโหล
อีกมานะดิอยู่ตรงข้ามมา
ครับ
พับก่อนจังหวะนี้พับก่อน
ถ้าอยู่ตรงกลางอ่ะ
โอเคโอเคโอเคกำลังไปครับทุกคน แล้วผมหาประตูไม่เจอ
ชื่อที่รักครับ <laughs> อันนี้ชื่อที่รักจริงหรือเปล่าผมจะได้เรียกเอ้า
แล้วชักปลั๊กเลย หมอนี่ ได้ดิอยากเล่น safe ปะล่ะ วน safe วน safe กันได้เรื่อยๆนะ ได้ดิเล่นวน safe อ่ะได้ดิ ได้ดิเล่นวน safe อ่ะจาน ได้ดิเล่นวน safe อ่ะได้เลยจาน โอ้ แล้วตรงนี้มันเป็นใต้ดินไง แล้วผมฉีก แล้วผมฉีก แล้วตรงนี้ไม่มีไม้ แล้วลงใต้ดิน
อยากมีโปรเจกต์น้อยจัง
โอ้ยแล้วฉีกเลยครับทั้งเนี้ย ฝากปั่นด้วยหอสมุด กำลังลากออก กำลังลากไปเจนเสร็จ
เพื่อนอยู่นู่น
ลากลากออกมาแล้วลากออกมาแล้วปั่นเจนเสร็จให้หน่อย
วิ่งกลับไป
ไม่ใช่ปั่นเจนเสร็จปั่นตรงใต้ดินอ่ะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
ยื้อให้อยู่ สวย
เพื่อนน่าจะวิ่งไปเปิดประตู เดี๋ยววิ่งรอบไปเปิดประตูฝั่งนี้
เอาเลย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  เปิดประตูให้หน่อย
ด้วยเหรอ
เปิดได้
เปิดแล้วทั้งสองฝั่ง
โอเค รอดอยู่
รอแล้วรอแล้ว ครับเหรอ
เขาไปหา ไม่ เขาชิง ชิงชิงชิงปิง
ปั่นไปนะ
ให้พูดใหม่
กูลากให้มึงปั่นไป
<laughs> เขาอยู่นี่
งั้นกูลงไปปั่นให้นะ
เออ
จริงไหม ไอ้เหี้ยเฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย เพื่อนปั่นตรงไหนกันเมื่อกี้
โอ้กดได้ทันไม่ทัน
เตาเนี่ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ทำเป็นเล่นไปไอ้หนุ่ม แล้วกลับไปเล่นที่เดิม
ไอ้เหี้ยเปิดกดจริง
เขา อ่าเขาเอาต่อ
เครื่องที่มึงปั่นไว้ให้มันติดเลย
ดับไปแล้ว
อืม
เล่นอยู่บนเครื่องนั้นอ่ะเพราะว่าเสาไม่มี ปิงไปหาเครื่องอื่นปั่น ไปแล้วนะ ทิ้งทิ้ง อืม ตายแล้ว
ห้องน้ำมีไม้หนึ่งแผ่น
ใช่
หาหลุมอะเพื่อนมีกุญแจไหมเหรอแต่บอส
ตรงไหนเนี่ยจำไม่ได้ดิ
หาหลุม หลุมน่าจะอยู่ชั้นล่างนะไม่น่าอยู่ชั้นบนนะ
ใช่ไอ้หลุมมาอยู่ชั้นล่างใช่ เฮ้ยเจอ นี่เดทหาไปก่อนเลย